สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ กลยุทธ์ปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสภาพตลาดที่มีความผันผวนและแกว่งตัวไม่ทำการเลเวอเรจมากเกินไป และแนะนำให้ทำการลดสถานะ long position ลง เนื่องจากตลาดยังคงมีความไม่แน่นอนในทิศทางค่อนข้างมาก อันจะเห็นได้ว่าจากความผันผวนของราคาที่มีค่อนข้างสูง นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะทำการลดพอร์ตลงมาบ้าง โดยมีจุด stop loss บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะทำกำไรเป็นช่วงๆ เข้าออกเร็วภายในวัน สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แนวรับที่สองที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สองที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ โดยที่เปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญโดยประมาณ และกลับมาปิดตลาด COMEX ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และจะเห็นแรงเทขายตลอด โดยเปิดตลาดเอเชียเช้านี้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญ ก่อนจะถูกแรงเทขายกดดันลงมาบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ด้าน เอส พี ที อาร์ เทขายออกมา แปดจุดหกสาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งสี่ ตัน และไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญใดๆ ขณะที่ตลาดจับตาการประชุมเฟดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไร ด้านภาพรวมนักวิเคราะห์ทั่วไปเราวิเคราะห์ว่าเฟดน่าจะไม่ทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวาระนี้ สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐในคืนนี้ได้แก่ Core Retail Sale พี พี ไอ Retail Sale Core พี พี ไอ และ Empire State Manufacturing พี เอ็ม ไอ สำหรับข้อมูลภาคการผลิตของเงินเฟ้อ โดยทั่วไปจะออกมาไม่ค่อยดีนัก และค่อนข้างจะทรงตัว หรือดูเหมือนจะไม่ดีขึ้น ขณะที่ตลาดยังวิเคราะห์ในภาพรวมของการประชุม บี โอ เจ คาดว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่อง ด้านค่าเงินดอลลาร์เองเมื่อเทียบกับค่าเงินยูโรยังอยู่ในระดับทรงตัว โดยดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด โดยค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อยในช่วง สาม วันทำการ ด้านค่าเงินดอลลาร์หรือยูโรอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ซึ่งดูเหมือนว่าค่าเงินยูโรจะแข็งค่าขึ้นเมื่อ อี ซี บี ประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจ ขนาดใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้านค่าเงินบาทเองมีการแกว่งตัวในกรอบ สามสิบห้าจุดศูนย์หก ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงเล็กน้อยในเช้านี้ บริเวณ สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ บาทต่อดอลลาร์ และยังติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ